เอายัง
เอาเรื่อง
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป อุทยานเขาแหลมหญ้ากันนะฮะ เป็นทริป ฉุกละหุกอยากไปก็ไปเลย ไม่รู้ว่าข้างหน้า หนทางเป็นยังไงบ้างฝนจะตกไหมวันนี้ก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวต้อง ไปต้นฝนเอาข้างหน้ากัน เนาะ <laughs> เนาะพิธีกรเอ้ยเนาะตากล้อง
เนาะไปไปกัน
สองคนเราไปลุย
เลย
หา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  หากาแฟกับเอ็มเอ็มโดบโดบโดบก่อน
จะมาเติมพลังด้วยคาราบาวนะคาราบาว
ออกทริปอย่างนี้ไกลๆต้องกินคู่นะ ก็แบ็คเลย อัดอยู่น่ะ
ต้องแบ็คอันนี้แบ็คอันนี้ซีโร่
ทำไม
เออแรงมาก
ออกนี้มั้ย
ไป นี่ เนกาแฟกับแบรนด์
ถ่ายอยู่
ของดี
แดกแบรนด์ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูสาวๆเซเว่นกันไป
กินสวัสดีค่ะ วันนี้แบงกิ้งมี
ครับหลังจากที่เราได้เติมพลังกันแล้วเราจะเดินทางกันต่อ
อีกยาวไกลประมาณร้อยกว่าโล
ดูสภาพนนชาแนล
เสื้อตัวใหม่
สุดยอด
มุดมุดใหม่ไอ้สัตว์เปียกทั้งตัวเลย
<laughs> ดูหลังดูหลัง เปียกยันตูด
จริงปะ
จริง <laughs> ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
เปียกยันตูดเลย เรากำลังเข้าเขตระยองมั้งนะน่าจะน่าจะระยองแล้วล่ะ อีกประมาณเจ็ดสิบโลอ่ะจะถึง เขาแหลมหญ้าประมาณนั้น
โอเค ดี
ดีใช่ พักก่อน
ป่ะพร้อมเดินทางกันอีกรอบ
ดี
ดี โอ้โหโคตรร้อนเลย แดดหืมแดดจ้า โอ้ย ไป ไปกันต่อ ยูฮู
ที่ปั๊มตาตรงนี้ใช่ป่ะครับ อ๋อ จ่ายรวมก่อนนะ
อืม
สองคนนะ
เดี๋ยวมีเจ้าที่ตรวจบัตรที่ตัวนี้เลย แล้วก็แจ้งเจ้าที่ว่ามาสแตมป์ด้วยนะครับนะครับ
อ่าเราก็มาถึงนะครับเขาแหลมหญ้า จังหวัดระยอง
คนสี่สิบครับพี่ยานพาหนะสามสิบ
หนทางยาวไกล ไปกันต่อ พาน้องนนท์ไปปั๊มปลาอุทยานแห่งชาติกัน
อย่าเพิ่งปิดนะคะ
ครับแล้วอย่างนี้ผมก็ขี่รถเข้าไปได้แล้วครับ
เอามอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ใช่
ขี่ขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ดูหน่อยดูหน่อยเอ้าอะไรวะ โอ้
ที่ที่เท่าไหร่วะที่ที่สี่
เรียบร้อย ที่ที่สี่
ที่สี่ของสมุทร รูปนี้
ป่ะต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้
เส้นทางที่เราจะไปกัน ไปอันนี้เราถึงจุดชมวิวเขาแหลมหญ้า บรรยากาศดีนะไม่ร้อนมาก
นี่คือบรรยากาศฮะของ อุทยานเขาแหลมหญ้านะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ฝนฟ้าอากาศเป็นใจนะแดดส่องเมฆน้อย วิวที่ได้คือยอดเยี่ยมเลย เสียดายที่เพื่อนๆคนอื่นไม่ได้มานะ ตอนนี้ก็นู่นเห็นต้นนะ เดินนำผมไป ไกลพอสมควรแล้ว สงสัยจะเพลิดเพลินกับวิว เดี๋ยวยังไงผมต้องเร่งฝีเท้าตามเข้าไปให้ทันนะ วันนี้คนค่อนข้างน้อยอ่ะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ถือว่าดีมาก วิวดีจริงๆ สวยครับ เดี๋ยวรีบตามต้นไปดีกว่า ครับผม
เราจะขึ้นไปพักรอ เหนื่อยมาก
นี่คือยอดเขาของที่นี่มั้งนะ เห็นไกลๆมีโดมอยู่นู้นโดมเขาเรียกโดมเปล่าไม่รู้นะ ข้างบนนู้นอ่ะ อืม ก็ ผมเห็นต้นนะเดินขึ้นไปข้างบน บนนู้น ฝนจะตกมาไหมเนี่ย แต่ก็ ต้องไปตามหาแต่รู้สึกชอบวิวนี้มากเลย สวยมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ น่าจะเที่ยงบ่ายได้แล้วมั้ง บรรยากาศดี แต่ก็ ร้อนนิดหน่อย ก็มีลมป่าปลายนะ โอเคครับเดี๋ยวไปข้างบนต่อเลย ไปไป
สถานที่ที่สี่เขาแหลมหญ้า ฝ่ายเราจะไปต่อกันสถานที่ที่สาม แล้วไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ไปไปดู
ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อย ใครชอบลุยก็ แนะนำเลย รู้สึกเราจะเจอ เจ้าที่หรือเปล่า เออ
ยาวไกล
อืม เอาเรื่อง
ไปกันต่อ พอถึงแล้วสถานที่ที่สาม นี่อุโมงค์ป่า
เรานั่งพักก่อน เนาะ
ต้องพักกันละ
เดินมา
ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้
เดินมาไกลแล้วไม่รู้ว่า ข้างหน้าไปสู่ตรงไหนก็ไม่รู้กี่โลก็ไม่รู้อีกอะ แต่น่าจะเดินรอบเขาอะดูทรงอะ น่าจะเป็นการเดินรอบเขามากกว่า ตรงนี้จุดที่เท่าไหร่นะ
จุดที่สามจุดที่สามแล้ว
อยู่ที่สาม เราเดินมาไม่ได้เรียงเรียงเลยใช่ป่ะเราเดินมั่วเลย
ไม่ได้เรียงเลยมาตั้งแต่แปดอะแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเราจะขึ้นไปที่หนึ่งต่อ
เริ่มจากแปดละ
เริ่มเราเริ่มจากแปดมาเลย
แปดเจ็ดหกห้า
อืม
อ๋อ
เขามาส่งเราที่แปด
แล้วเราก็เดินกลับไปจุดหนึ่ง
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ เราเดินกลับไปจุดที่หนึ่ง
เออ
ที่หนึ่งน่าจะเป็นเขาฝั่งนู้นอะที่ขึ้นรถมาแล้วแถวนั้นเนี่ยมั้ง คิดว่านะ
อืม
น่าจะโผล่แถวนั้น
เหนื่อยเงียบสงบดี อบอ้าวก็ดี มั้ง
เหนื่อยมากก็ดี
ดีนะเอาน้ำมากันอะ โคตรเหนื่อย ตอนนี้เท่าไหร่นะสาม เราเหลืออีก สอง
อีกสองจุด
สองหนึ่งแล้วก็กลับไปจุดเริ่มต้นแล้วมั้งถ้าให้เดาอะนะ แต่ก็ รู้ไกลเปล่าก็ไม่รู้อะไกลแค่ไหนไม่รู้อะ พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวเป็นลม
สู้สู้
ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ
สู้สู้
เท่าที่สังเกตดูนะตอนนี้นะเรานั่งกันต้องนานแล้ว ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเข้ามาเลย ส่วนใหญ่มาเป็นเด็ก เป็นคู่ เขาก็คงไม่ขึ้นมากันหรอก น้อยคนอะแบบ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 เราอะทำไมวันนี้ติดอ่างวะ วันนี้ติดอ่างมากเลยไม่รู้เป็นไร พักก่อนเว้ย เดี๋ยวไปไปไหนวะจุดจุดสอง
จุดที่สอง
ไปไปไปชู
เราก็มาถึงจุดที่สองแล้วครับ ไปดูกันสิชื่อว่าอะไร
เดินมาประมาณแปดโลได้
การแบ่ง ชั้นเรือนยอดของต้นไม้ จุดนี้จุดที่สอง เป็นไงครับ
เราเดินมาประมาณแปดโล ไม่ขัดเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงจากจุดสามมาจุดสองประมาณเท่าไหร่วะประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตร
เออมาสองร้อยเมตรได้
ก็มาถึงจุดที่สอง เหลือจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งรู้ไกลป่ะนะ เราออกไปไม่รู้จะไปโผล่สถานีพักผ่อนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ
ไป
ไปไป
ทางลงเขาด้วยจุดที่หนึ่ง
เราต้องกลับมาเก็บ ตรงสะพานอีกป่ะวะเนี่ย
สะพานเนี่ยเหรอ
สะพานไม้น่ะ
อืม ไปเดี๋ยวไปเจอกันจุดที่หนึ่งเลย มาเราถึงสถานที่ที่หนึ่งแล้ว ป่าดิบและฝั่งทะเล เราเดินกันมาประมาณสิบกว่ากิโล
ใช่
เพื่อจุดที่หนึ่ง
ไม่ขาดหรอกนะ ไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยเมตรสามร้อยเมตร
<laughs>
จากนี้ไปไหนต่อ
เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
ไปนู้นเนี่ย
ว้าย เธอนี่ฝากไปเราจะไปหาข้าวกินกัน
ไป หาข้าวกินกันดีกว่าโคตรหิวเลย นี่ เรามาหาข้าวกินกัน แม่ค้าบอกระวังไอ้พวกนี้ไว้ โดยการนี่ ถือหนังกระติก สำหรับการยิง ครับ พี่เจ้าที่บอกระวังลิง
ถ้ามันมาจะยิงหน้า ก็ให้หัวแตก นี่ลูกปืน พร้อม
นี่ พร้อมเหมือนกัน
พร้อมจริง
พร้อมเหมือนกัน พร้อมปลาครับ ในขณะที่กินข้าวอยู่นั้นก็ต้องระแวง ลิง ลิงลิงพวกนี้ด้วย
ร้ายแล้วเกิด
มันพร้อมที่จะแย่งอาหารเรา พร้อมใช่ไหม
พร้อมมาก
ระแวงซ้ายระแวงขวา
เขากำลังจ้องคุณอยู่
อย่าได้เผลอเชียว ไอ้นี่ก็จ้องอยู่ <laughs> เกือบแล้วไอ้เด็กน้อย
แค่หยิบหนังหนังกระติกมันก็กลัวแล้ว
นี่อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ว้ากว้าก
เกิดอะไรขึ้นครับ ลิงน้อยได้กรีดร้องเพราะอะไร ผีผีก็รอแล้ว มือปืน
ไม่เห็นต้องวิ่ง
มือปืน อืม
กระเด้งกระดอน
เฮดช็อต
หาฉัน
ไอ้สัตว์
ฉันเสียใจจริงจริงๆที่ลิงแย่งลูกชิ้นฉันไปแดก
เรียบร้อยครับลิงแม่งล่อไปแดกแล้ว สิ่งที่เรากลัวที่สุด
ดูหนังดูหนังกระติกดูหนังกระติกขาดไปทีเรียบร้อย
หนังกระติกขาดเลยทีเดียว
เดี๋ยวรอมันมาใหม่
ดีนะเราอิ่มแล้ว เสียใจจริงๆ
ค่อนข้างที่จะเสียใจมาก พี่เบิกยางใหม่แล้ว <laughs> ขาดแล้ว
เออ แก๊งแตกเลย เฮียก็ไม่ทันเฮียเห็นมาอีกทีแม่งก็ คว้าแยกเขี้ยวคว้าไปแล้วไปได้ไปได้
นี่คือจุดกางเต็นท์นะลานกางเต็นท์ของเขาแหลมหญ้า ดูกันเป็นไงบ้าง ข้างๆก็จะเป็นวิวทะเล สวยๆ ข้างบนตรงนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์นะตรงนี้ มีห้องน้ำอยู่บนนู้น ถือว่าดี ไปดูวิวทะเลสิ อืม สวย ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปเลย ไปเลยยูฮู
ตอนนี้ออกจากอุทยานเขาแหลมหญ้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็มาพัก ฉี่พักกิน กินโค้กกินเป๊ปซี่ ให้หายร้อนก่อน ค่อนข้างแดดจะแรงนะสี่โมงเย็นแล้วตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะ ร้อนร้อนมาก คิดว่าน่าจะถึงบ้านประมาณ ประมาณกี่โมงวะประมาณ หกโมงถึงทุ่มหนึ่งโดยประมาณถ้าไม่รถติดไม่อะไรนะ